รอบนี้เราจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วครับเพราะเรามีถุงมือ เป็นถุงมือที่ใหญ่เหี้ยๆถ้าเกิดว่ากูยืนฉี่กูจะเล็งเป้าไม่ได้เลย <laughs> ถุงมือ
นี่นะครับถุงมือ
ใช้แรงเยอะมากในการขยับนิ้วหนึ่งนิ้ว
สาลิปไปไหน ไม่ไหวขนาดนั้นเลยเหรอ
สบายแล้วตอนนี้ครบสูตรแล้วเหลือแต่ลองจอนข้างล่างเล่าก่อนว่าที่เรามาที่นี่ได้เนี่ยนี่ครับเขาสนับสนุนให้เรามาครับเขาพาเรามาทัศนศึกษาครับโครงการได้ดีๆธนชาติประกันภัยพาเรามาทัศนศึกษาซึ่งประเทศเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่มีการคมนาคมปลอดภัยที่สุด
ใช่
ต้นของโลกนะครับเขาก็จะพาเรามาดูที่นี่
ไปแล้ว
ครับจากอากาศหนาววิ่งเข้ามาข้างในนะครับต้องเช็ดหน้ากล้องก่อนโอ้มือก็เช็ดไม่ได้โอ้โอ้โอ้ my god อธิบายก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของ Mercedes-Benz นะครับคือจะบอกว่ารถแท็กซี่ที่นี่เนี่ยเท่าที่สังเกตกันมาแท็กซี่ขับเบนซ์ทุกคันครับแม่งเป็นประเทศที่รวยมากแท็กซี่มีแต่เบนซ์กับ BMW ครับผมประเทศนี้คือโตโยต้าแม่งแพงครับแต่เบนซ์ราคาไม่แพงเลยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาก็เลยพาเรามาดูในเนี่ยนะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ของ Mercedes-Benz นะครับอันนี้ลุงคน ต้อนรับนะครับหล่อโอ้หล่อถ้าผอมนี่หล่อนะคนนี้หล่อนะส่องไปฝากเราอาจจะไม่ได้ส่องกันตรงๆนะครับแล้วก็อาจจะพูดจากระซิบกระซาบอย่างนี้เพราะว่าถ้าส่องตรงๆเนี่ยเราจะโดนตำรวจจับได้นะครับในเยอรมันถ้าเกิดไม่ได้ลงคลิปนี้ก็ให้รู้ไว้นะครับว่านั่นแหละ <laughs> นี่ลิฟต์ของ Mercedes-Benz เป็นลิฟต์ที่ไฮโซมากแค่มีภาพฉายมากับกำแพงด้วยโดลิฟต์เหมือน time capsule เลยเหมือนจะมีเสียงเลยนะรอฟังเสียงรอฟังเสียง อ้าวไม่เห็นมีเสียงเลยเมื่อกี้มีเสียงเหมือน Bumblebee อะบูดเนี่ย เสียง นั่นแหละ หล่อไหมครับหล่อไหมครับถ่ายมาฝาก <laughs> หล่อไหมครับหล่อไหมครับไปคิดเอาเอง โหนี่กูนินทาแบบระยะประชิดอย่างนี้โดนนะอันนี้พี่นิดนะครับพี่นิด เป็นใครครับเป็นคนพาเรามาที่นี่นะครับฝ่าย PR ของธนชาติประกันภัยค่ะเป็นลิฟท์ที่ขึ้นได้รุนแรงมากโอ้โหเสียงหลอนมากอะ
เริ่มแรกเลยนะคะว่าสมัยก่อนคนเดินทางโดยใช้
ม้า อ๋อ เสียงกุ๊บกับเมื่อกี้ นี่ อันนี้เป็นม้าของ Mercedes-Benz นะแล้วก็จะต้องมีคนบ้านนอกวิ่งเข้าไปถ่ายกับม้านะครับ นี่อาจจะเป็นรถเบนซ์ในรุ่นโบราณ ไอ้นี่ก็คือเป็นรถคันแรกครับสี่ล้อคันแรก อันนี้สามล้อคันแรกครับ เราก็เดินดูพิพิธภัณฑ์ไปเรื่อยๆ ตามภาษาคนที่ขี้เกียจอ่านภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้รู้ว่าอันเนี้ยเขาก็อธิบายการเดินทางของคนตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงนี่อะไรวะรถราง แล้วก็นี่ไงโอ้โหรถแบบว่าเหมือนในหนังเลยเนี่ยรถแบบในหนังล้อเขาเฟี้ยวฟ้าวมากดูดิดูล้อเขาดิอากาศหนาวอย่างนี้มึงนั่งรถแบบนี้ได้ยังไงวะนี่ครับไว้หนวดไหม
The first automobile in South Africa นี่คือรถคันแรกที่แอฟริกาครับ
อ๋อฮะไม่น่าจะกันหนาวได้ดูจากแค่นี้ ดูที่เปิดมันดิ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมาก คือน้องๆ เพื่อนๆทางบ้านเนี่ย ถ้าอยากจะดูก็ไปเปิดดูเว็บกันเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะ มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ รถคันนี้คือรถที่เขา
มาฮึ่มมาฮึ่มกัน
ปั๊มกันนะครับ แล้วก็จะมีมือโผล่เข้ามาแตะตรงนี้ แปะ แล้วก็เหงื่อไหลข้างใน จำบทได้เลย เฮ้ยผมไม่ค่อยดู ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้ ไม่ถูกกันโหรถพวกนี้เฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวมาก โอ้โห รถเจ๋งมาก เป็นรถสมัยก่อนที่น่าจะไฮโซขับปะ นี่เป็นเทรนด์หนุ่มเยอรมันสมัยก่อน หนวดไม่ใช่จุ่มด้วย นี่หนวดเขอะเลยเนี่ย หนวดเขอะเต็มหน้าเลยนี่เขาแต่งตัวอย่างนี้ ทุกคนต้องมีหนวด และไอ้คนที่หนวดมันไม่งอกนี่มันจะไม่หล่อเลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่ทุกคนต้องมีหนวด คนนี้ใครครับ หน้าคุ้นๆ จ้องไปจ้องมาแล้วนึกถึงไอน์สไตน์ใช่ไหมคนนี้คือไอน์สไตน์
Einstein Special Theory of Relativity ตัวนี้ไอน์สไตน์นี่แหละครับ
เนี่ยแหละครับไอน์สไตน์สมัยหนุ่มๆ หล่อจังนะโอ้ยเย็ดแค่ โอ้เมอร์ซิเดสเมอร์ซิเดสระหว่างเดินไปเราก็ส่องสาวแก่เยอรมัน โอ้ ไม่ผ่านเจ๊ bye นอเยอรมันมีรถบัสเป็นเบนซ์มาตั้งแต่สมัยโบราณครับ โอ้โห มันอลังการอะไรขนาดนี้วะเนี่ยฮะเนี่ยโอ้โห รถลงรถรางเบนซ์เมอร์ซิเดสเบนซ์ครับ ยอมอีรถคันนี้มันสวยนะครับ ดูจากลำตัวเสร็จปุ๊บ พอข้างหน้าปุ๊บน่าเกลียดเลย น่าเกลียดสัสดีไซน์ได้ยังไงเนี่ยฮะ อ๋อ เรามากันในโซนต่อไปแล้วนะครับ สิ่งที่เหนือกว่าเบนซ์คืออะไรครับ คือกูต้องมาถ่ายส่องฝรั่งอวดพวกน้องๆในแฟนเพจอีกแล้ว แม่งชาวเยอรมันแม่งหล่อจังวะโหหล่ออะหล่อจริงๆอะยอมอะผมยอมแพ้อะครับเนี่ยดูดิดูดิ โอ้โห หล่อสูงล่ำใช้ได้ วันนี้ยังไม่ได้ส่องสาวเลยเนี่ย ไม่ไหวละ เริ่มหงุดหงิดละหงุดหงิดมันขาดฮะ ผมต้องหาส่องแต่เบนซ์แม่ง <laughs> มีแต่กิเลสครับ นี่ครับ รถยนต์อย่างสวย นี่เจอพริตตี้รถยนต์ฮะโอ้โห สองสาวตายตายตายที่สงสัยก็คือว่ารถมันจะมันไปไหนวะเนี่ยมันแตะมันว่านี่เบาะยังมันเลยเนี่ย มันแตะมันว่าอันนี้เป็นรถเบนซ์ในยุค195 something บางอย่างครับมันเป็น
Something
ผมว่าเป็นจุด peak ที่สุดแล้วมั้งของเบนซ์เนี่ย
สวยมากเลยนะคลาสสิกมากเลย
peak peak โคตรๆเลยเนี่ยดูดิ peak ดูล้อดิโคกเคสดูล้อดิโคกเคลสเย็บโครก peak peak มาก peak มาก รถคันนี้แปลกมากครับผมสงสัยว่าน่าจะเป็นรถที่เป็นร้านตัดผมหรือจัดรายการ Neck and the City
นาเน็กนาเน็กนาเน็ก
ข้อมูลว่ายังไงบ้างครับผม
เป็นรถโป๊ปคาร์ครับเป็นรถของโป๊ปครับ
รถของโป๊ปนี่เด็กเยอรมันเด็กเยอรมัน
มา
น่ารักไหมน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก เป็นตุ๊กตาลูกเทพเอ้ยคันนี้สวยจัง เบย
Electric Drive
อ๋อคันนู้นเป็นรถเสียบปลั๊ก
รถเสียบปลั๊กชาร์จแล้วนิ่งได้อันนี้เป็น
นี่เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันอนาคตผมจะจัดสักคันเอาไปเสียบกับปลั๊กที่ไหนวะ <laughs> บ้านเราไม่มีโรงไฟฟ้าคนในประเทศเยอรมันใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้ยุโรปใช้รถไฟฟ้ากันเยอะไทยยังไม่มีเรื่องด้วยหลายๆอย่าง นี่เป็นชุดแข่งที่เขาใส่แข่งนะครับลักษณะเหมือนชุดดาร์ธเวเดอร์ <laughs> แล้วก็มีหมวกกับแว่นโอ้โหแม่งของจริงว่ะเคยเห็นแต่ในหนังถ้วยรางวัลดูจะเป็นภาระมากนะครับถ้าได้ไปซานบอกว่าคนนี้สวยนะครับคนใส่แว่นนี่สวยจริงแต่ระหว่างที่เขาบรรยายกันอยู่เนี่ยไม่สนใจอะไรเลยนะครับคุยกับผัวอย่างเดียวเลยนั่งดูเนิร์ดๆดูไม่สนโลกเนาะพอสนแล้วเริ่มสนแล้ว ก็ดีครับก็ยังไม่มากไม่เท่าผู้ชายไม่เด่นเท่าผู้ชายผู้ชายมันโหดหล่อมากอะไรมากเป็นไงฮะซานรีวิวหน่อยครับผู้ชายสองสาว
สอง ซานมายืนตรงนี้หน่อย
สาวนี้
จริงๆเราจะถ่ายคนนู้น
นี่ครับเราเอาซานมาไว้อย่างเงี้ยนะครับมีประโยชน์
ครับซานเหมือนเขารู้ตัวว่ะ
นี่มาเจอด่านสุดท้ายก็คือว่าเป็นรถมาตั้งโชว์มาเปิดไฟโชว์อะไรอย่างนี้มาดูราคากันว่าคันหนึ่งเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่ป้ายอยู่ไหนวะจันเวส คันนี้เท่าไหร่ครับคันนี้ราคา 190,000 กว่ายูโรผมเอานิ่มๆชิวๆครับมาดูรุ่นที่อีเจคนนี้ขึ้นไปขับครับ 42,000 ครับคันนี้ราคา 1.6 ล้านครับมาดูคันนี้ครับจันเบสจะเข้าไปนั่งครับมึงถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็เลิกเป็นเพื่อนกัน มันหรูมาก
โหมดแบบ
เป็นรถที่หรูมากนะครับมาดูราคากันครับผม 58,000 คันนี้ก็2ล้านกว่าครับหน่อๆชิวๆครับอนาคตเรามีตังเราก็ซื้อได้ครับแต่กูคงไม่ซื้อครับ 45,000 ครับอันนี้ก็2ล้านครับชิวๆล้านกว่าๆก็2ล้านอะไรเดี๋ยวไปคำนวณกันดูแล้วเราก็จบพิพิธภัณฑ์รถเบนซ์ไว้เพียงแค่ความฝันเท่านี้ กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับ ไปส่องโอปป้าเยอรมันกับส่องสาว เยอรมันกันดีกว่า กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับ ไปกินอาหารที่เราคาดหวังไว้นานมากว่ามันจะหรูเพราะว่าเรานั่งเครื่องมาไม่ได้กินอาหารแบบนั่งโต๊ะมานานแล้ว ไปกินอาหารกันครับ transition ปิ้วฟิว ครับผมร้านอาหารที่เราจะมากิน ไปดูดีกว่า
มีหมูผัดซอสด้วย
กินได้ปะเนี่ย
ก็อย่างที่บอกครับ
กินได้ทุกอย่างเนาะ เยี่ยม
มื้อแรกในยุโรปเรา
เรารู้ว่าหิว
พลาดไม่ได้ครับ ต้องอาหารจีน นี่คือให้ซานรีวิวให้ซาน
เฮ้ยลืมไปซานสวัสดีครับนี่คือช่วงซานแดกด่วนนะครับซุปอะไร
เสฉวนซีฟู้ดซุปค่ะเราต้องพูดเวลาออกกล้องเราต้องพูดให้มันดู
อันนี้ก็คือน้ำชาร้อนนะครับ
ดูมีคลาสมากเลย
โอ้นี่มันจะเป็นเหมือนเป็นไก่นี่น่าจะเป็นไก่นะอันนี้ก็จะเป็น
ปลาลูกปลากับเป็ด
อ๋อปลาเป็ดนั่นเป็ด
พูดไปเก่ง
โอ้โทษ
แค่ หนังกรอบมาก
อืม
เออ
อร่อย หนังกรอบเนื้อนุ่มซอสเหมือนผงกะหรี่พริกเผาผสมผงกะหรี่
กินอาหารเสร็จแล้วครับผม อาหารจีนทำให้เราเพนได้เสมอเวลาที่เราอยู่ต่างประเทศครับอยากจะกินชีสมากกว่า
มันโอเคอยู่นะ
<laughs> เมือง stuttgart เป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีอะไร
เป็นเมืองที่รวมบริษัทมากกว่าถึง 150,000 บริษัทโหเยอะขนาดไหนคิดดู
ไปเข้าโรงแรมกัน แล้วดูว่าใต้โรงแรมมีอะไร ถ้ามีอะไรก็จะพามาเดิน ถ้าไม่มีอะไรก็ค่อยถาม <laughs> ชั่นแล้วกัน แต่จริงๆตอนนี้ง่วงแล้วใช่ไหมง่วงเริ่มง่วงแล้วเพราะ
ง่วงมาก
jet lag ไงแต่ผมว่าชิลๆทำงานโต้รุ่งเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่
เย่ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้ว มาดูห้องกันว่าเยอรมันเนี่ยห้องมันจะเป็นยังไง เปิดไม่ได้เว้ยเลย เอ้าอะไรของมันวะฮึบ นี่เป็นห้องของที่เยอรมัน ตกแต่งผนังสวยงาม ดูห้องน้ำกันครับผมเช็ดแค่ห้องน้ำมาตรฐาน
ไม่มีที่ฉีดตูด
เออว่ะ ไม่ไรปกติกูก็ไม่ค่อยใช้อยู่แล้วเฮ้ยแต่ห้องน้ำนี่ผมมีนวัตกรรมจะนำเสนอครับ คือสมมุติเราถอดรองเท้าใช่ไหมครับ แล้วเราเหยียบลงไปในพื้นห้องน้ำน่ะ โอ้ยเย็นเย็นมาก เย็นฝาโถโอ้ยเย็นเย็นที่หายโอ้โหเย็นที่หาย เย็นมากครับเย็นเย็นเย็นฝรั่งเขาใส่รองเท้าเข้าไปในห้องน้ำกันครับอย่า คนไทยอย่างเราอย่าสะเอะครับโอ้โหเย็นมากห้องน้ำเป็นพื้นที่เย็นมากกระเบื้องเย็นนึกสภาพแบบ0 องศาข้างนอก0 องศาแล้วอีห้องน้ำไม่มีฮีตเตอร์โอ้โหเย็นสาดโอ้ยที่นี่นี่เขาส่วนมากไม่ค่อยเป็นแอร์ว่ะครับเป็นฮีตเตอร์เขาบอกว่าที่นี่มันหนาวถ้าเป็นส่วนมากเนี่ยครับหนาวจริงๆครับหนาวมากโอ้โหเท้าไปจุ่มห้องน้ำเมื่อกี้หนาวขอหน่อยตากฮีตเตอร์หน่อยโหแม่งไทยสไตล์ที่ไหน โอ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ฮีตเตอร์มึงไม่มีความร้อนเลยฮีตเตอร์เหมือนลมธรรมดามากอยากได้แดดประเทศไทยมากครับตอนนี้ ผมรู้แล้วจะทำยังไงให้หายหนาวดีออกไปกินเบียร์ดีกว่า <laughs> ซาน ไปเร็วเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันทำอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้เกือบแล้ว
โอ้ยทำไมมันหนาจัง
โอ้จะออก <laughs> หมดอะไรตายอยากกับการใส่รองเท้าจะออกบ้านจะออกห้องทั้งทีใช้เวลานาน
มันหลายชั้น
โอ้เอา
มาช่วยหน่อย
ช่วยอะไรล่ะเอาโอ้โห
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ ใส่ดิอ่ะเอา
ช่วยหน่อย
ไม่ช่วย
เหนื่อย
เร็วเร็ว
เดี๋ยวดิ
เร็วเร็ว
ใจเย็นมันหลายชั้น
เอาเร็วๆเหนื่อยท้อใจใส่ข้างหนึ่งเสร็จแล้วท้อใจ
ไม่ไปละ
ใส่อีกข้างเร็วๆใส่อีกข้างเร็วๆ เหมือนคนขาหักหมดเรี่ยวหมดแรงโอ้ยใส่เร็วๆเร็วๆเร็วๆใส่เสร็จแล้วใช่ไหม ใส่เสร็จแล้วใช่ไหม ลุกขึ้นมาเอาละครับจันเบสใช้เวลาแต่งตัว10 นาทีนะครับเท่ากับเวลาที่ซานใช้ใส่รองเท้าออกจากห้องพอดีแต่ซานหมดแรงไปเร็วๆเอาสองคนนี้มาแบบเต็มสูตรมากเต็มสูตรมาก ผมก็ขี้หนาวครับแต่ผมไม่ใส่ถุงมือออกไปครับเพราะว่าอยากจะจับกล้องอยากจะจับนู่นจับนี่ด้วยน้ำมือของตัวเองครับภารกิจต่อไปของเราคือเรายังไม่ได้อะไรที่มันน่าตื่นเต้นในทริปนี้เลยเราก็เลยจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันอยู่ตรงไหนวะแม่งนู่นมั้งไปซูเปอร์มาร์เก็ตกัน